อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพียงแค่เสี้ยววินาที อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ มีรถยนต์เก๋งเนี่ยแหละค่ะ เกิดเสียหลักไปพุ่งชนเกาะกลางถนนไฟไหม้ทั้งคัน ซึ่งจากการไปตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่นะคะ พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเกิดอาการวูบค่ะ หลังจากการ ปฏิบัติภารกิจนะคะ ในการลาดตระเวนป้องกันโควิด -19 ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่คะก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ เป็นรถยนต์เก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า 6019 เชียงรายค่ะ เสียหลักไปพุ่งชนเกาะกลางถนน แล้วก็เกิดกับพลิกคว่ำนะคะ ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงค่ะ เสาป้ายสัญญาณจราจรเนี่ยหัก อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสามเหลี่ยมทองคำเชียงแสน ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 6 ถึง 7 นะคะ คือคนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆบอกเลยว่าในช่วงเวลานั้นเกิดเสียงแตกระเบิดเป็นระยะระยะนะคะ หลายๆคนก็หวาดกลัว เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการปิดกั้นเส้นทางไม่ให้รถเนี่ยวิ่งผ่านทั้งสองฟากของถนน หน่วยกู้ภัยพร้อมกับรถดับเพลิง ฉีดน้ำสกัดไม่ให้ลุกไหม้ค่ะ ใช้เวลาในการสกัดเพลิงแบบนี้อยู่ประมาณ 15 นาทีนะคะ
โอ้โห
แต่อย่างที่เห็นว่าไฟรุนแรงมากค่ะ ปรากฏว่ารถก็ถูกไฟไหม้เสียหายไปทั้งคันนะคะ
ค่ะจากการสอบถามนะคะทางด้านของดาบตำรวจประเคนแก้วปันมาค่ะอายุ 51 ปีนะคะสังกัดร้อยตชด327ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นคนขับรถคันดังกล่าวนะคะก็อยู่ในอาการที่ตกใจค่ะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณริมฝีปากเล็กน้อยเล่าว่าตนเองได้ขับรถยนต์คันดังกล่าวกลับจากลาดตระเวนตามแนวเขตแม่น้ำสายแม่น้ำรวกเขตอำเภอแม่สายแล้วก็อำเภอเชียงแสนเพื่อป้องกันการลักลอบคนจากเมียนมาเข้ามาในพื้นที่กำลังจะกลับฐานที่ตั้งที่หลักกิโลเมตรที่ 5 ค่ะซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุนะคะเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองปรากฏว่าขณะที่ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเกิดอาการวูบค่ะไม่รู้สึกตัวนะคะรถก็เลยเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนนตนเองรู้สึกตัวก็รีบคลานออกมาจากรถแล้วก็ใช้ถังดับเพลิงที่ติดอยู่ในรถค่ะฉีดเพลิงแต่ก็ไม่สามารถดับเพลิงได้นะคะเนื่องจากว่าอย่างที่เห็นแล้วค่ะเพลิงลุกไหม้อย่างหนักเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเหตุให้อาวุธปืนไม่ว่าจะเป็น M4 คาบินนะคะ1กระบอกแล้วก็ลูกกระสุน2แม็ก60 นัดที่อยู่ในรถถูกไหม้เสียหายทั้งหมดเลยนะคะนั่นแหละค่ะก็เลยทำให้มีเสียงระเบิด
ค่ะ อืม
ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะนะคะ
ค่ะ